สู้เพื่อชนะ ฟ้ายังเปลี่ยนสี ลมยังเปลี่ยนทิศ ไม้ยังผลัดใบ ตราบใดที่ชีวิตเรายังไม่ละโลก ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด การต่อสู้ การแข่งขัน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา วงการค้าธุรกิจ การทำมาหากินเพื่อความอยู่รอด ภาวะเช่นนี้จะเกิดไปตราบนานเท่านาน ดังนั้นการต่อสู้ของชีวิตจึงต้องจับหลักให้ได้ เพราะชีวิตเราเกิดมาเพื่อสั่งสมความดี ให้บารมีเต็มเปี่ยม พวกเราโชคดีอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมาในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ซึ่งมีหลักธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำให้เรามีหลักในการฝึกตนอย่างถูกต้อง ถูกหนทาง ที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายชีวิตอันประเสริฐ เพื่อการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ในช่วงชีวิตเราเมื่อยังไปไม่ถึงเป้าหมายอันสูงส่ง ต้องอดทนต่อสู้ให้ถึงที่สุด เมื่อใดที่เสียงระฆังหมดยกยังไม่ดังขึ้น หรือหมดสิ้นลมหายใจ จงอย่าท้อแท้ ต้องสู้ต่อไป สู้จนกว่าชนะ